เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของ
อันนี้สิครับท่านผู้ชมครับเป็นสายพันธุ์นำเข้า จากประเทศอินเดียอาจารย์วิทูล เดินทางเสาะแสวงหามาหลายปีนะครับแล้วก็ไปนำมาหลายปีแล้วมาปลูกที่ประเทศไทยนะครับ เนื้อเยื่อยังไม่มีนะท่านผู้ชม เนื้อเยื่อไม่มีมีแต่เพาะเมล็ดอย่างเดียวนำเข้ามานะครับแล้วก็ มีลูกค้าซื้อเมล็ดไปเพาะและไปปลูกนะ ไปปลูกอยู่ที่สวนลุงอีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางท่านผู้ชม สวนลุงอีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้ผลผลิตตามต้นสายพันธุ์ต้นแม่ของเขาที่ประเทศอินเดียนี่ฮะท่านผู้ชมครับ V32 ต้นตัวเมีย นะครับที่ให้ผลผลิตแล้วก็ผลสีแดงสด ผลใหญ่สีแดงสดปีนี้ให้ผลผลิตแล้วหนึ่งรอบ ลำต้น2 ปีกว่าต้นอวบต้นใหญ่ขนาดนี้ฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวนะลงทุนถูกๆหน่อยก็ได้ นะลงทุนถูกหน่อยก็ได้นี่ครับมาเจอต้น จริงๆเป็นๆของเขาแล้วแล้วท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า ต้นตัวเมีย <laughs> V32 เขาไม่มีหน่อท่านผู้ชมไม่ออกหน่อให้เลยออกแต่ผลออกแต่ลูก หน่อไม่ออกท่านผู้ชมหน่อจะออกแต่ต้นตัวผู้ฮะแปลกไหมล่ะ ต้นตัวผู้จะออกหน่อเยอะท่านผู้ชมนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะก็เป็นข้อมูลท่านผู้ชมก็จะมีอยู่ที่เดียวแหละที่มีผลผลิตปีนี้ออกไปแล้วรอบหนึ่งและปีหน้าคาดว่าจะออกเยอะด้วยเพราะว่าต้นเขาใหญ่สมบูรณ์ดีมาก
คาดว่าอย่างนั้นครับ
คาดว่าอย่างนั้น พี่อ้วน
น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วเพราะว่าหลายต้นนะอีกหลายต้นยังต้องออก
น่าจะเยอะกว่าปีนี้ หลายต้น อีกหลายต้นจะแสดงเพศแล้ว
จะแสดงเป็น
ก็ขอเชิญเลยนะครับทุกท่านถ้ามีโอกาสนะครับก็อย่างที่เราก็รู้กันอยู่คือประมาณ ปลายมิถุนากรกฎา
ครับ
หรือต้นสิงหาถึงนั้น ก็เชิญที่สวนลุงอีลำปางนะครับเข้าใจว่ามีพันธุ์ V32 เราจะได้เห็นทั้งต้นตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
นอกจาก V32 แล้วยังมีพันธุ์อื่นอีกเยอะ
เยอะ
พันธุ์เพาะเมล็ดนะฮะซึ่ง ผมก็ไม่รู้จักเรียนตามตรงแต่ว่าลูกใหญ่จริงๆเราไม่รู้
ลูกใหญ่จริงๆ
เราก็ เล่นไปศึกษาไปนะครับ
เออ ผมสงสัย คุณณรงค์
ครับ
ปรากฏว่าต้นนี้เนี่ย ลูกผลของเขาเนี่ยออกอีตอนแก่จัด อีตอนแก่จัดเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติหวานมากครับผม
หวาน
ครับ
มีฝาดไหมมีฝาดไหมนิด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 อะไรมีไหม
ไม่มีฝาดเลยครับ ไม่มีครับ
เลอ
ครับ
ลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่มากครับ
แล้วที่สำคัญคือเวลาลูกใหญ่ผมเคยดูที่พันธุ์อื่นสายอื่นนะคุณณรงค์ พอเวลาเรากัดไปเนี่ยข้างในมันจะกลวงกลวง V32 กลวงไหม
ไม่กลวงครับ กรอบหวานนะ
กรอบหวานเนื้อแน่น
ครับผมเนื้อแน่น
เนื้อกรอบแน่น
ครับ
แล้วมันเดินทางไปถึงหามและสุกให้เราได้กินไหม
ไม่ถึงครับ
เป็นเพราะอะไรครับผม
หมดก่อน
<laughs> ทำไมฮะ ทำไม
เพราะว่าลูกค้า
โนเนมนะเนี่ยมวยถือว่าเป็นมวยโนเนมนะ
ครับผม
พันเพาะเม็ดนะ ไปขายได้กิโลเท่าไหร่
เพาะเมล็ดกิโลเท่าไหร่คุณขาย
800 ครับผม
ฮะ
800ครับผม
800 บาท
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะ V32 ที่นี่ มีอยู่2ต้นในประเทศไทยที่ออกผล แล้วต้นนี้เขาผสมออกลูกสีแดงเขาขายกิโลละ800 บาท ลูกใหญ่เนื้อหนาหวานกรอบอร่อยนะครับไม่ฝาดเลยลุงอีหรือว่าคุณลุงชูชาติ นะคุณลุงชูชาติเจ้าของสวนลุงอีเนี่ยยืนยันว่าอร่อยจริงๆท่านผู้ชมนะแล้วก็ขายหมดก่อนเขาแหละเพราะว่าเขาจะออกลูกก่อนใครเนี่ยประมาณ2สัปดาห์ท่านผู้ชมออกลูกก่อนเขา2สัปดาห์นะครับ ให้เห็นกันแล้วเอาละต้นกล้ามีเพาะจำหน่ายอยู่ที่สวนวังยางการเกษตรนะครับ อยู่สวนวังยางการเกษตร นะ ตำบลวังยางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีแน่ท่านผู้ชมครับต้นใหญ่ๆอวบๆสายพันธุ์ของเราให้เห็นต้นกล้าเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับนี่เป็นต้นกล้าอินทผลัมสายพันธุ์นำเข้านะครับ V32 นะลูกใหญ่ผลโตโอ้โห ชนิดทานผลสดนะครับนี่โตขึ้นขนาดนี้นะครับให้ ไคโตซานสูตรสำหรับอินทผลัมไปนะครับไม่มากเท่าไรต่อหนึ่งต้นเล็กๆเนี่ยนะฮะแล้วก็สารเร่งการเจริญเติบโตตราไม้คู่เข้าไปเป็นยังไงเขียวปีเลยไหมท่านผู้ชม <laughs> ใบใหญ่ท่านผู้ชมครับสายพันธุ์เขาเป็นสายพันธุ์ใหญ่ โคนใหญ่เห็นไหมท่านผู้ชมใบเนี่ย หลายๆคนบอกว่า ใหญ่จริงๆท่านผู้ชมเอ้าเข้าเดือนธันวาคมแล้วเนี่ยขออนุญาตปรับราคาค่าลูกน้องหน่อยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายลูกน้องนะครับขอเป็นต้นละ400 บาทท่านไปปลูกไม่นานละอวบนะฮะเอาไปปลูกไม่นานอวบโตขึ้นมา2 ปีครึ่งนะครับเป็นอย่างช้าได้รู้เรื่องกัน ตัวผู้ตัวเมียหาไม่ยากเพราะว่าที่สวนลุงอีเนี่ยแสดงเพศ4ต้นได้ตัวเมีย2ตัวผู้2ท่านผู้ชมครับนี่ต้นกล้าอินทผลัม V32 นะครับลูกใหญ่ๆไซส์โตๆ 5-6 เซนติเมตรนะท่านผู้ชมนะ สีแดงเนื้อหนาหวานกรอบอร่อยนะครับ นี่ต้นกล้าเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับขอปรับราคาเป็น400นะท่านผู้ชมนะต้นเท่านี้แหละตอนนี้ นะประมาณนี้ต้นเท่านี้แต่ถ้าว่าท่านสั่ง ช้าไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะโตขึ้นอีกหน่อย นะครับซึ่งวันต่อวันเนี่ยที่ผมไปถ่ายทำบันทึกภาพมาเนี่ยโอ้โห ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยการแตกต่างมันเยอะมากท่านผู้ชมนะเห็นไหมฮะใบใหญ่ท่านผู้ชม ออกแนวใบใหญ่เห็นไหมเขียวปีเลยสีเขียวแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับนะฮะให้การเจริญเติบโตอย่างเต็มที่เราให้ ไคโตซานชนิดเม็ดนะครับสูตรสำหรับการบำรุงอินทผลัมเนี่ยท่านที่สั่งมาเนี่ยนะครับกิโลละ25 บาทนะท่านผู้ชมนะ25 บาทลังหนึ่งเนี่ย ใส่ได้ประมาณ10 กิโลนะครับค่าขนส่ง200 บาทประมาณนี้ก็รวมกันเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ450 บาทนะต่อ1ลังนั่นก็คือไคโตซานสูตรสำหรับอินทผลัมเลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตกันแบบนี้เลี้ยงต้นเลี้ยงต้นนะผู้ชม
จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชม ทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทรายล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหา พักผ่อนสุขสมอุรา เรามาเที่ยวไทยด้วยกัน
ท่านผู้ชมวันนี้ เตรียมการโอ้โหพูดปุ๊บ นกบินล่อนเลยนะผู้ชม <laughs> ทางด้านนอกแปลง ด้านนอกแปลงเพาะดีละที่เราทำคลุมทั้งหมดนะ วันนี้ จัดส่งให้กับท่านกำนันที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะผู้ชม อำเภอชุมแพขอนแก่น สั่งมาตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้จัดส่งให้เลยนะครับ นี่ เป็นระยะระยะเห็นไหม กำนันท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ยาวถึง20 เซนติเมตรนี่ ลูกพี่ตาล เนี่ยเขาบำรุงดี ทั้งไมคู่ทั้ง ไคโตซานอ้าวจัดไปนี่กี่เซนลูกพี่ตาลวัดให้ผมหน่อยดิ วัดเลย ออกไป 2เลยด้วย
สองใบ
กี่เซน18 เซนติเมตรท่านผู้ชม18 เซนติเมตรดูนะ โตไวผมบอกว่าเป็นสายพันธุ์โตไวแล้วก็เราใช้สารอาหารให้เขาเต็มที่10 ต้น10 ต้นเลือกไป เนี่ยลูกพี่ตาลเลือกให้นะท่านกำนันที่อำเภอชุมแพ นะครับ1ต้นไปกำนันนี่เดี๋ยวจะไปแพ็คให้นะ คัดเลือกซึ่งสายพันธุ์นี้ได้แต่ต้นใหญ่ๆแล้วนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆไซส์อวบๆไปละท่านผู้ชมครับนะฮะ จัดส่งให้ทางเคอรี่วันนี้ เข้าใจว่าไม่ใช่วันหยุดนะเคอรี่คงไม่หยุด <laughs> ผมเห็นว่าเป็นวาระพิเศษวันหยุดยาวนะจริงๆผม ปรับราคาขึ้นอีกนะครับแต่ว่าเห็น ในช่วงวันหยุดยาวก็เลยว่าเอาเป็นโปรโมชั่นจัดให้ก็แล้วกัน นะครับจัดให้ไม่ปรับราคาขึ้นนะมีค่าส่งไปนะครับ นี่ท่านผู้ชม 3 3 9 10พอดีเลย วัดที่วัดขนาดที่ไซส์เท่าไหร่ จัดไซส์เท่าไหร่ให้ แต่15นะเฉลี่ย15นะ เฉลี่ย15แล้วมีเอา20ให้ด้วยที่นี่ต้น20เนี่ยหรือว่าหนักเกินไป ฮะ
หนัก
หนักใช่ไหม อันนั้น นี่20ป่ะ20ป่ะท่าน20ป่ะ
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ถึง
18
ต้อง
อ้าว นี่ไง20ป่ะ
อันนี้น่าจะได้ ไม่ถึง 18
เกือบถึง ใกล้เคียง15ถึง18นี่ประมาณนี้แหละอ้าว15ถึง18 20ก็มี20มันก้อนดินใหญ่ไป <laughs> อ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนได้ ให้ทำกันนะท่านกำนันนะ ท่านกำนันบอกว่าขอบคุณล่วงหน้ากำนันไม่ต้องขอบคุณ หน้าที่ที่ผมจะต้องดูแลท่านกำนัน ผมต้องขอบคุณท่านกำนันนะ ที่อุดหนุนสายพันธุ์ดีนะครับนำเข้ามา นี่ท่านผู้ชม อุดหนุนสายพันธุ์ดี V32 นะครับ ลูกใหญ่ลูกโตโอ้โหใหญ่โตจริงๆโอ้โหแล้วใบใหญ่นะเอาใบใหญ่ให้เลยนะท่านผู้ชม ใบใหญ่โคนใหญ่โคนอวบท่านผู้ชมครับ นี่แหละผมถ่ายภาพให้ วันต่อวันวันต่อวันให้เห็นเลยความแตกต่างไป ได้ไซส์ใหญ่ๆอวบตรงนี้ อากาศเย็นนะช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะตอนแรกเราก็จะ ใส่ถุงป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำหยดในกล่องถ้าหยดน้ำหยดในกล่องแล้วกล่องเปื่อยเลยท่านผู้ชม นะครับ ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแล้วโหได้ใบสองแล้วเนี่ยไว ไวนะเนี่ย แพ็คเนี่ยเดี๋ยวไปถึงท่านเนี่ยเวลาไปถึงผู้ชมนะ เวลาไปถึงท่านเนี่ยท่านที่กรุณาได้สั่งไปเนี่ยก็แกะ ถุงใสออกนะท่านผู้ชมแกะถุงใสนี่ออกกาวนี่แกะออก ให้เหลือแต่ถุงดำนะท่านผู้ชม เราแพ็คไปเพื่อ ป้องกันการกระทบกระแทกนี่ ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีขั้นตอนอีกนี่วางขั้นตอนก่อน ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยนะนั่นก็คือไคโตซาน สูตรอินทผลัม ที่ได้ให้เขาผลิตให้นะ สูตรนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหม ใช้ผสมกันกับ สารเร่งการเจริญเติบโตตราไมคู่ของผมเนี่ยโอ้โหปื๊ดตรปื๊ดเห็นไหม ผมว่าวันหนึ่งยาวเป็น1 เซนติเมตรได้อะ <laughs> โจยาวไวจริงๆยอมเลย โดยเฉพาะสายพันธุ์ V32 เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย นะ ใส่ให้เรียบร้อยท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะ เลี้ยงต่อเนื่องให้โตกันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปเนี่ยก็ สั่งซื้อได้นะครับกิโลละ25 บาทนะ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณ เมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี